ราคาถูกกว่าที่แบบคอนโดใหม่ๆใช่
คอนโดใหม่ๆเนาะห้องนี้เป็นห้องแรกที่เห็นดาวไลท์
ก็ห้องทำงานครับห้องทำงานแต่งบ้านยังไงก็ได้สีอะไรก็ได้แต่ขอมุมหนึ่งอ่ะสีแดงอ่ะมันจะสวยผมได้ความรู้มาจากพี่เอด้วยพี่เอเคยบอกตอนนั้นผมจำได้ว่า
<laughs> อ่า วันนี้ผมจะพามาเปิดประตูดูงานศิลปะกันนะครับที่เขาเล่าว่าทุกอนูทุก detail ทุกตารางนิ้วของเขาเนี่ยบ่งบอกของความเป็นตัวเองมากเลยทีเดียวนะครับจะเป็นใครเดี๋ยวพาไปดูข้างในโอ้แค่เห็นสีประตูแล้วเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เย่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ทูแนะนำตัวอีกทีเผื่อสาวๆจะยังไม่รู้จักมักกี่เท่าไหร่
ได้ครับ อ๋อ ก็ชื่อทูครับผมตอนนี้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วครับ
นี
ภาย่ใต้ชื่อ
โอ้
Made in When Drunk นะครับผม
Made it when drunk
ใช่ Made in When Drunk ใช่ใช่
ทำไมถึงเป็น made it when drunk
ก็ทำตอนเมาครับผม <laughs> แต่ตอนนี้ไม่เมานะตอนนี้ไม่เมาก็ทำอยู่
<laughs> ไม่เมาไม่ทำ <laughs> อ๋อโอเคโอเค จริงๆอันนี้ก็ถือว่าน่ารักมากเลยเปิดประตูเข้ามาก็เจอห้องโฟเย่ของเราเล็ก
ครับผม ใช่เป็นเล็กๆครับเพราะที่จริงแล้วผมแบบรู้สึกว่ารองเท้าผมเยอะเนาะเอ้ยมันควรจะมีกั้นนิดนึงระหว่างรองเท้ากับโซนนั่งเล่นอ่ะ
ๆที่เราอยู่ใช้สอยใช่ไหม
เออใช่ที่เราอยู่ใช้อ่ะผมก็เลยแบบเอากำแพงเนี่ยขึ้นมา
อ๋อแอบเห็น
เออ ใช่ใช่
โอ้โหเต็มไปหมดเลยคือ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือความชอบส่วนตัว
ใช่ความชอบส่วนตัวก็คือพอเริ่มแต่งบ้านมาผมก็แบบชอบเก้าอี้เก้าอี้มันเป็นแบบเหมือนเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่แบบคนมัน
อืม
Design ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ่า
และอันนี้ผมก็แบบซื้อโปสเตอร์แบบไทม์ไลน์เก้าอี้ตั้งแต่แบบของวิทราเนี่ยเออใช่
ในอดีตจนถึงโอ้เอออันนี้ดีนะอันนี้เป็นแบบ
ใช่ใช่
คลาสเรียนได้อันนึงเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ผมแบบพอเราอินเราก็แบบก็อยากมีใช่
อ่า แสดงว่าข้างในต้องมีเก้าอี้เยอะ
มีครับมีครับมีเก้าอี้
เฮ้ยเฮ้ยพาไปดูหน่อย
ได้ครับผม
โอเค
<laughs> ครับผม นี่ครับเชิญครับเชิญครับนี่ครับผม
อ่าโอ้โหเออเก้าอี้เยอะจริง
<laughs> ผมชอบเก้าอี้
<laughs> หนึ่งสองสาม
ใช่
สี่โอ้
ใช่มันมีแบบเก้าอี้มีหลายที่เลยครับผมแบบ
เยอะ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 เออ เออทำไมถึงเลือกแบบrenovate คอนโดเก่ามากกว่าบ้านที่แบบซื้อใหม่
เอาเปรียบเทียบระหว่างคอนโดเก่าคอนโดใหม่ก่อนคอนโดเก่าอ่ะผมรู้สึกว่ามันทุบได้เพราะโครงสร้างมัน
ๆแข็งแรง
ใช่โครงสร้างมันแข็งแรงมันทุบเรามี layout ที่แบบเราพอใจแล้วมันใหญ่
อ่า
เออแล้วก็มีแบบเออทุบได้บางส่วนอะไรเงี้ยราคาถูกกว่าที่แบบคอนโดใหม่ๆใช่คอนโดใหม่
คอนโดใหม่ๆเนาะ อย่างที่นี่นี่กี่ห้องนอนครับ
ๆที่นี่3ห้องนอนครับ
สามห้องนอนอ๋อ
95 ตารางแต่ว่าถ้าเทียบอันนี้กับบ้านเพราะว่าคือบ้านมันใหญ่ไป แล้วผมรู้สึกว่า
อืม การดูแลการอะไรอีกเนาะ
เออยิ่งแต่งที่ใหญ่อะเราก็จะเสียตังค์เยอะขึ้นไปสองไปสามเท่าใช่
อ่า ถูกถูกแล้วที่นี่ทำอะไรบ้างฮะ
ที่นี่ผมก็ยกฝ้าครับอืม
ข้อด้อยของคอนโดเก่าคือฝ้าเขาอาจจะไม่สูง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมรู้สึกนะว่าเขาจะแบบค่อนข้างจะเตี้ยๆหน่อย
ใช่ ใช่
เราก็เลยจำเป็นต้องเปิดเพื่อให้มันดูสูงขึ้น
ใช่ครับ
อ่า แล้วเจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับตอนที่เราทำ
โอ้โห
โอ้โหเลยเหรอ
โอ้โหเลย โอ้โหเลยเยอะแยะมากครับพี่เอ
เช่นขอสักแบบอันหนึ่งที่แสบสุดๆกับเราว่าแบบโอ้โห
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวให้ดูฝ้านี้นะ
อ่าอ่าอ่า
ฝ้านี้ที่ผมยกฝ้าเป็นอีกระดับหนึ่ง
อีกเวลหนึ่งขึ้นไปอ่า
ใช่อีกระดับหนึ่งขึ้นไปตอนแรกคือผมอะอยากให้มันขึ้นไปอย่างเงี้ยแหละแต่เขาทำลงมา
อืม อ๋อ
คือแบบ
มันผิดวัตถุประสงค์ของเรา
เออมันแบบ เอ้ยทำไมเราไปสื่อสารผิดพลาดตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องทำใหม่หมดอะไรอย่างเงี้ยแบบอืมื
อ่า อ มจริงๆจะบอกว่าก่อนหน้านี้เราเคยมี ทำงานด้วยกันทีหนึ่งเนาะเป็นบ้านเก่าเนาะ
ใช่ใช่ ใช่บ้านเก่าครับผม
ก็คือมีการเขาแบบไป renovate ไปแบบไปทำห้องสตูดิโอให้เล็กๆอันหนึง
ใช่ ใช่ ผมได้ความรู้มาจากพี่เอด้วย
อ๋อเหรอได้อันไหนได้อันไหน
ใช่ว่าพี่เอเคยบอกตอนนั้นผมจำได้ว่าเรากั้นห้องด้วยเฟอร์นิเจอร์ สักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ้าโห
เราแบบไม่ต้องกั้นห้องด้วยแบบด้วยเออไม่ต้องกั้นห้องด้วยแบบผนังหรืออะไรนี่ผมก็แบบเนี่ยมีชั้นวางเออแบบกั้นห้องด้วยเฟอร์นิเจอร์
นักเรียนดีเด่น อ่ะถูกเฮ้ย มันเป็นการแบ่ง space
ผมเรียนรู้ใช่เป็นการแบ่ง space
อ่า
เอ้ยอันนั้นดีมากดีมาก
โอ้ยนักเรียนดีเด่นนะครับตบมือเอ๊ะ
ใช่ใช่ ใช่แล้วเนี่ยแบบห้องครัวเคาน์เตอร์นี้ผมก็แบบเหมือนกั้นห้องด้วยแบบใช้เคาน์เตอร์ขึ้นมากั้น
จริงๆถ้าเราไปกั้นห้องมันก็ทำให้ห้องมันดูเล็ก
ใช่ใช่
แต่ถ้าเราอยากให้ดูมัน flow ก็คือเอาเฟอร์นิเจอร์กั้นเอา
ใช่ ใช่ครับ
สังเกตว่าบ้านเนี้ไม่มีดาวไลท์แต่จะเป็นพวกโคมไฟหนักไปทางด้านแบบ
ครับผม ใช่ใช่โคมไฟ
โคมไฟห้อยโคมไฟตั้งโต๊ะตั้งพื้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ผมแบบเอ้ยการที่แบ่งไฟเป็นส่วนๆอ่ะมันก็
อืมอืม
น่าสนใจไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็จะเลือกเปิดได้ว่าเอ๊ะอันนี้เป็นโซนนี้อันนี้เป็นโซนนี้อะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่า อันนี้เป็นบ้านฝรั่งจริงๆงี้พาไปดูส่วนต่างๆของบ้านหน่อย
อืม ใช่ ได้ครับ ได้เลยครับผม
โอเคไปครับ อ่าโอ้เมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องครัวกันเนาะ
ครับผม ใช่ นี่ครับที่กั้นห้องที่กั้นห้อง
นี่ โอ้โห
เป็นกั้นห้องครับ
ดูเท่เก๋ไม่ค่อยมีใครแบบแต่งครัวสีอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่
ครับผม ตอนแรกอะผมเป็นอีกสีหนึ่งแล้วผมก็เปลี่ยนแบบผมก็เปลี่ยนสี
มันสะใจไม่พอหรือว่ามัน
ใช่มันเจ็บผมชอบสีเจ็บเจ็บ
อะไรเจ็บๆอ่าอ่าอ่า
ชอบสีอะไรเจ็บเจ็บ มันเจ็บไม่พอ
ดูจากแบบ combination ของสีตรงนี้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 แบบอื้อหือ
อืม อืม
คือไม่ยั้งอะใส่เต็มที่
ใช่ไม่ยังคือเหมือนผมไปเจอวิดีโอหนึ่งมาที่เขาบอกว่าเป็นแบบแต่งบ้านยังไงก็ได้สีอะไรก็ได้อะแต่ขอมุมหนึ่งอะสีแดงอะมันจะสวยเออ
อ่า ได้วะ
เออผมก็แบบเฮ้ยมันได้เหรอวะแต่ว่าแบบผมก็คิดเออเราคิดอยู่เฮ้ยมันก็น่าจะได้นะ
<laughs> ก็ลองเลย อืมอืมมีสีที่มันทดแทนลงมาตรงกระเบื้องอะไรเงี้ยมันแบบมีกระเบื้องแล้วก็มียาแนวสีแดงมาที่พื้นด้วย
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่นี่มาที่พื้นด้วยครับ
โอ้กระเบื้องของอะไรยังไง
ของ Art MOSAIC ครับ
โอ้ทำไมถึงเลือกของที่เนี่ยครับ
ใช่ก็คือ มันเป็นกระเบื้องของไทยด้วยแหละ
อ๋อ
ใช่มันเป็นแบบเป็นเกรดแบบส่งออกเลยคือแบบของที่นี่เขาดีมากผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเออมันมีหลายแบบให้เลือกมีสีมีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมแล้วเราเป็นคนเลือกเองหรือแบบว่าเอาสีนี้ยาแนวสีนี้
ผม ใช่ ใช่
ต้องสีนี้อะไรเงี้ย
ใช่ครับผมเลือกเอง
รู้แสดงว่ามี sense แบบทางผมตกงานไหมเนี่ย
ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง
ถ้าหลังหน้านี่ทำเองแล้วผมจะอยู่ยังไงครับเนี่ย
ไม่หลังหน้าผมไม่ไหวแล้วผมไม่ทำเองแล้วหลังหน้าผมแบบคือ
เอาเหรอ จ้างนะ
จ้างผมอยากจะเอาสิ่งที่อยู่ในหัวไปอยู่กับคนคนหนึ่งก่อนแล้วให้เขาไปคุยให้คือ interior แบบ10-20%ให้เขาแบบปวดหัวจริง
อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจ
มันจบอะเพราะว่าเอาจริงบานมันเยอะกว่า10-20%อยู่แล้ว
อืมเออจริงนะ
ใช่ อืม ผมว่ามี interior คุ้มกว่า
ก็จริงนะก็จริงนะ
เออ
อ่ะกลับมาที่ครัวเราก่อน
ได้ครับ
จริงๆครัวนี้ โคมไฟนี้ก็สวย
อ่าครับผมอันนี้
ถึงบอกว่าที่นี่โคมไฟค่อนข้างเยอะ
ใช่
พอๆกับเก้าอี้
ใช่ flower pot อะ
อันนี้อันนี้มาจากที่ไหนครับ
อันนี้มาในไทยเนี่ยแหละ
อ่า
อันนี้เป็นร้านมือสองในไทยเอ้ยกระเบื้องเนี่ยผมเท่าที่รู้มันเป็นกระเบื้อง porcelain แต่ผมที่จริงผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันก็เป็นแบบเกรดส่งออกอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าอื ม จริงๆอะ porcelain ก็ถือว่าเป็นกระเบื้องคุณภาพชั้นดีนะเหมือนเราเห็นจาน
ครับผม
porcelain
อ๋อ
จานแพงๆหรูๆอะไรเงี้ยมันก็คือดินเผาชนิดหนึ่งที่คุณภาพดี
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับผม
จริงๆไม่เขาจะไม่ค่อยซึมน้ำไม่ค่อยอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบว่ามีคุณภาพค่อนข้างสูง
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
คือตอนที่ผมทำอาหารมันก็เช็ดออกง่ายจริงๆเออ
อ่าใช่ไหมเออเออจริงๆต้องถามกับคนที่แบบใช้ประจำจริงๆ
ใช่ ใช่ใช่ แบบทำอาหารอะไรเงี้ย
ว่า ว่าเวลาเขาใช้แล้วอะเขาจะรู้สึกยังไง
อืม
นอกจากตรงนี้ที่เราเลือกใช้กระเบื้อง Art Mosaic แล้วเนี่ย
อืม
มีจุดอื่นอีกไหมที่เราเอากระเบื้องเข้ามาใช้
มีครับ มีครับมีห้องน้ำครับผม
มีด้วยเหรอ เฮ้ยพาไปดูพาไปดูพาไปดู
ได้ครับได้ครับ นี่ครับพี่เอ
ว้าวว้าว
กล้องนิดนึงเสียงกล้องนิดนึงห้องไม่ได้ใหญ่
นี่ เออ
ครับผม
เฮ้ยทำไมถึงเลือกอันนู้นสีแดงตรงนี้สีเหลือง
ตอนแรกผมอยากผสมสีหลายๆสีอยู่ในที่เดียวแล้วมันแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้แบ่งเป็นโซนเลยมันแบบมั่วซั่วผมก็เลยแบบเอ้ยแบ่งเป็นโซนดีกว่าอันนั้นแดงไปเลยอันนี้จะเหลืองก็เหลืองไปเลยเออ
อ่า อืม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 
ครับผม
ก็คือของ Art Mosaic เหมือนกัน
ใช่ Art Mosaic เหมือนกัน
ก็แสดงว่าเขามีสีให้เลือกเยอะ
ใช่ครับที่เยอะกว่านี้อีก
มี อ๋อเหรอ
มีเยอะกว่านี้แต่ผมแบบเลือกไม่ถูก
แล้วก็ไซส์ผมว่าไซส์อันนี้กับไซส์ข้างนอกก็ไม่เหมือนกันอีก
ใช่มีลายอีกครับเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งคืออันเนี้ย
อ่ะตัวไอสปา
ก็คือของไทยเหมือนกันใช่ I-SPA คือสุขภัณฑ์เนี่ยก็ของคนไทยเหมือนกันครับ
อ่าเออเออมีชักโครกมี
ใช่สุขภัณฑ์มีชักโครกมีอ่าง
อ่างล้างหน้าเออ
แล้วก็ข้างในที่จริงมีตัวกั้นอาบน้ำอีก
ก็ใช้ของเขาด้วย
ใช่ก็ใช่ของเขา
แล้วทำไมถึงเลือกใช้ของ I-SPA ครับ
ก็อย่างแรกเลยที่จริงมันก็เป็นของคนไทยเนาะคือคุณภาพอ่ะมันก็เทียบเท่าหรือว่าอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำของแบบแบรนด์ต่างๆอะไรเงี้ยราคาไม่แพงด้วย
อืมอืมอืม อืม
เออแล้วเราใช้อย่างเงี้ยผมก็ลองใช้แล้วมันก็แบบมันก็เป็นแบบ soft close อย่างเงี้ยครับมันก็
เออดีนะ
ดีใช่
เออดูแบบเวลาปิดแล้วมันไม่ปั้ง
คือมันก็ไม่ได้เสียงดังไม่ได้ใช่คุณภาพดีเลยคุณภาพดีเลยครับ
อ๋อจริงๆตัว ซิงค์เนี่ยทำไมถึงชอบแบบมาวางอยู่บน
ครับ
top แบบนี้ฮะ
ผมรู้สึกว่ามันเต็มดีครับ คือถ้ามันลอยๆอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่ายังแล้ว
อืม จริงๆมันมีพื้นที่แบบเนาะข้างๆไว้
ใช่ มีพื้นที่เยอะแล้วก็ผมรู้สึกว่าอยากมีตู้ด้วยเพราะว่าผมเป็นคนแบบชอบเก็บของอะไรที่มันแบบอะไรที่ไม่อยากเห็นอะเอาไว้ในตู้เออ
อืม อ่าเข้ามาข้างในให้หมดเดี๋ยวพาไปดูข้างในหน่อยครับว่ามีชิ้นหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอหน่อยไปครับ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ ได้เลยครับเชิญ
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งใช่ไหมครับที่บอก
ใช่ครับผมอีกอันหนึ่ง
เฮ้ยดูแข็งแรงมากเลย
ใช่ใช่ดีมากเลยครับคือ ไม่ว่าห้องน้ำจะไซส์ไหนอ่ะเขาก็ไปวัดถึงที่เลย
อ๋อเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่นี่กระจกเป็นกระจกแบบนิรภัยครับผม
นิรภัย tempered glass วิธีสังเกตก็คือมันจะมีโลโก้โน่นถ้ามีอย่างโน้นก็จะถือว่าเป็น
ใช่ อ๋อ
temper ก็คือเวลาแตกเนี่ยจะไม่เป็นลิ่ม
ใช่ใช่ อ๋อ
มันจะเป็นเกล็ดๆอันนี้
ใช่ใช่
work แล้วตัวมือจับอยู่แบบโครเมียมแข็งแรง
ดีเลย ครับผมดีเลยครับดีเลย
ไม่เป็นสนิมด้วยอันนี้
อืม
ว้าว
ครับ
อันนี้
ใช่ก็ของเขาเอ้ยของ
ก็ของเขาของ Art Mosaic เหมือนกันอ๋อ
ออมอาร์โมเซเหมือนกันแต่ผมแบบเลือกสียาแนวผิดคือตอนแรกอะอยากให้เป็นสีดำแต่ไม่รู้ผมอะไม่รู้ว่ามันจะขึ้นคราบอะไรขนาดนี้ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบไอ้ดำเรียบไปหมดเลยอะไรเงี้ย
โอเค อ๋อ คือดำปีอย่างนั้น
เออเจ็บใจอยู่
ดูแลรักษาด้วยแหละไม่ต้องเจ็บใจเอาคราวหน้าเอาใหม่
ใช่ คราวหน้าใหม่คราวหน้าใหม่
จ้างได้
ได้เดี๋ยวผมจ้างเดี๋ยวผมจ้างคราวหน้า
<laughs> พาไปดูโซนอื่นๆครับ
ครับผม ได้ได้ครับ
โอ้แอบเห็นอันนี้คือพื้นที่ผมแนะนำไว้ใช่ไหมฮะอันนี้
ครับผม นี่ครับ ใช่ครับผมนี่ครับสองห้องเลย
ก็คือของพรวิวัฒน์ค้าไม้ที่ผมแนะนำไว้ก็เป็นพื้น
ครับผม
SPC เป็นไงบ้างครับที่ใช้แล้วรู้สึกไงบ้าง
ใช่ ผมว่ามันเงียบดีครับ
เงียบดีใช่ไหม
ใช่ใช่มันเงียบดีมันเป็นแบบสัมผัสดีด้วย
จริง จะบอกว่าของที่ผมแนะนำยี่ห้อเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยจะชื่อเสียงอ่ะโด่งดังอยู่แล้วพวกตามโรงแรมหรือตามหมู่บ้านจัดสรรใหญ่ๆที่เขาจะเลือกใช้เนี่ยเพราะว่าของเขาเนี่ยจะมีความหนาแบบหนากว่าเจ้าอื่นๆ
อืม อืม อ๋อ
ก็คือเขาหนาถึง8มิลเจ้าอื่นๆแบบ
ครับผม
4-5 มิล 5-6 มิลแล้วแต่อันนี้ก็จะหนาพิเศษก็เลยทำให้ตัวของเขาแบบ เนี่ยเวลาใช้งานมันจะรู้สึกว่า
อืม
หนาแน่นเหมือนไม้จริงเนาะจริงๆเขาก็เป็นไม้ที่เอามาจากสวิสนั่นแหละ
ใช่ อืม
นะครับนำเข้ามาแล้วก็จริงๆห้องเนี้ยก็คือจะเชื่อมกับห้องนอนใหญ่
ใช่ใช่ห้องนอน
แล้วก็ที่บอกว่า3ห้องนอนคืออันนี้สมมตินับ1 ห้องนอนใหญ่นับ2
ใช่เนี่ย ใช่แล้วก็ห้องทำงาน
แล้วก็ ห้องทำงานเป็นสตูดิโอ
ใช่เป็นสตูดิโอ
อีก1ห้องก็เป็น3 ห้องก็โอ้ก็ยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียวพาไปแวบดูห้องทำงานนิดได้ใช่ไหม
ใช่ ได้ได้ครับดูห้องทำงานได้ครับผม
ไปครับโอ้นี่แวบเข้ามาในห้องสตูดิโอทำงาน
ใช่ใช่ครับ
อ๋อจริงๆผมนึกว่าแบบโอ้มีโต๊ะเป็นแบบผู้บริหารไม่ใช่
ไม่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 ครับ
นี่คือการทำงาน
ใช่นี่คือการทำงาน
นี่คือการทำงานแบบนี้
นี่คือการทำงาน
ใช้เวลาห้องนี้นานไหม
เละเทะนิดนึง แล้วแต่วันเลยอะแต่อย่างต่ำก็ประมาณ2 ชั่วโมงครับ
โอ้
ใช่ใช่
ห้องนี้เป็นห้องแรกที่เห็นดาวไลท์
ก็ห้องทำงานครับห้องทำงาน
<laughs> เอาแสงจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็มีแบบแสงธรรมชาติเข้ามาด้วย
ใช่แสงธรรมชาติด้วย
อันนี้ค้างงานไว้อยู่
ใช่ค้างงานครับ
โอ้โหมีเต็มเลยอ่ะ
ใช่ครับผม
เพียบเลยอันนี้ก็ฝีมือเราเองด้วย
ใช่ครับผมไม่ไม่ใช่ด้วยครับทั้งหมดครับ
ว้าว ในนี้ก็คือของเราหมดเลยโอ
<laughs> ใช่ในนี้ของเราหมดเลย
้ ป่างั้นเดี๋ยวไปนั่ง
นั่งคุยกัน
พักผ่อนกันข้างนอกกันครับ
ครับผมได้ครับ
เป็นไงฮะทำบ้านแล้วก็รู้สึกเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ <laughs> แต่ชอบนะผมชอบแบบชอบแต่งบ้าน
โอเคอย่างนั้นแนะนำหน่อยครับสำหรับสักคนกำลังจะ renovate คอนโดหรือจะแต่งบ้านอะไรเงี้ยแนะนำหน่อยครับ
จ้าง interior ดีกว่าครับ
<laughs> สรุปง่ายง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่อย่างที่บอกไปคือถ้ามันบานขึ้นมาแล้วแก้งานอะไรเงี้ยผมว่าจ้าง interior ตั้งแต่แรกคุ้มกว่า
ไม่ปวดหัวด้วยเนาะ
ใช่ไม่ปวดหัวแล้วก็หลายรายละเอียดอย่างเช่นนะอย่างเช่นแบบพวกปลั๊กไฟเงี้ยผมไม่มีความรู้คือที่จริงอ่ะปลั๊กกับ
สวิตช์
สวิตช์อ่ะคือที่จริงผมไม่ได้อยากได้แบบนี้นะมันมีแบบหนึ่งที่ผมอยากได้มากแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเบ้ามันมี3x3กับ2x4
อ่า
ตอนแรกผมคิดแค่ว่ามันก็แค่ใส่เอามาใส่
อ่าก็จบ
ก็จบแต่ว่าเฮ้ยอันที่ผมอยากได้แม่งมีแค่3x3อ่ะ
อ่า
แล้วมันถ้าจะแก้คือแก้ใหม่หมดเลย
ใช่
<laughs> ก็เลยแบบเออเราแบบไม่ไหวคือถ้าสมมติเราจะแก้ใหม่หมดเลยก็คงไม่ได้อะไรเงี้ย
จบ <laughs> อ่าอ่า อืมก็ทั้งเสียเวลาเสียทั้งเงินเสียทั้งโอ้โหเต็มไปหมด
ใช่ ใช่อย่างแอร์อะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็อย่างแอร์ฝังเงี้ยเราก็ไม่มีความรู้เรามีความรู้แค่ตกแต่งเนาะมีแค่รสนิยมแต่ว่าจริงๆแล้ว
อืม
interior เขา
รู้วิธีอ่า
รวมทุกอย่างให้ด้วยแบบมีโนว์ฮาวอ่ะเออผมเลยรู้สึกว่าเอ้ยจ้าง
อืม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 
interior ดีกว่า
ตอนที่ทำเนี่ยอะไรบวมที่สุดฮะหมายถึงว่างบประมาณบวมที่สุด
อ๋อ
ช่วงไหน
แก้งานอะ
ฮะ
ใช่มันเป็นช่วงแก้งานเพราะว่าผมแบบคือภาพอะมันอยู่ในหัวเรา
อ่า
แล้วคือพอมันออกมามันแบบถ้ามันมี interior เขาจะแบบขึ้น 3D ขึ้นอะไรหรือเขาจะรวมอะไรมาให้อะแต่พอมันมาถึงหน้างานแล้วแบบเออสีมันไม่ใช่เราก็แก้อะไรเงี้ยมันแบบมันจะไปบวมแก้งานใช่
อืมอืม อืม บวมทั้งเงินบวมทั้งเวลา
ใช่
ใช้เวลาในการแบบแก้เนี่ยนานไหม
ก็แก้ทีก็ประมาณแบบ2-3สัปดาห์มันก็แบบเออใช่มันก็นานอ่ะ
ก็นานนะ จุดละ2-3 สัปดาห์ก็คือมันขยับไปเรื่อย
ใช่ ใช่มันขยับไปเรื่อยแล้วแบบเรา1 2 3อ่ะเราทำสิ่งนี้ก่อนมันก็ไปสิ่งอื่นไม่ได้อะ
ๆอืม
มันแบบบางทีแบบอ่ะมันต้องลงพื้นก่อนมันต้องไอ้นี่ก่อนโอ้มันแบบ
ไม่งั้นก็ต้องรอไปเรื่อยๆ
ใช่มันก็ต้องรอไปเรื่อย
คนอื่นจะมาแบบทับลายกันไม่ได้
ใช่
คุณทูฝากช่องหรือฝากผลงานฝากอะไรอีกทีได้ไหมครับ
ได้เลยครับก็ตอนนี้ผมทำงานศิลปะอยู่ครับชื่อ Made in Drunk แล้วก็จะทำเฟอร์นิเจอร์ของตัวเองด้วยครับ
อ่าเร็วๆนี้
เป็นใช่เร็วๆนี้ก็ลองติดตามจาก Made in Drunk ได้แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์มือสองอะไรก็ตามที่ผมซื้อมาบางทีผมก็จะอยากจะแชร์สมบัติผัดกันชมผมก็จะมี
อ่า อ่าอ่า
IG เพจชื่อปลาทูพิกเกอร์คือผมไปเลือกมาแหละแล้วก็ผมใช้แล้วหรือว่าของนี้น่าสนใจผมก็อาจจะมาเอามาแชร์แบบคนไปซื้อต่อได้
อ่าอ่าอ๋อ ผัดกันชมได้
ใช่ครับ
ก็เหมือนกันครับวันนี้ขอบคุณ
ครับผมขอบคุณพี่เอมาก
พี่ทูของเรานะครับ หวังว่าจะได้เจอกันอีกในอนาคตเรื่อยๆถ้ามี
ได้ครับ ผมว่าเดี๋ยวมีโปรเจกต์อีก
โอ้ดีครับก็อย่าลืมกัน
<laughs> ใช่ครับ ครับผมไม่ลืมไม่ลืมแน่นอน
<laughs>
ผมคราวหน้าผมจ้างเลยเป็น interior <laughs> คราวนี้ผมแบบไม่ไหวแล้ว
โอเคเยี่ยม พี่ทูฝากช่องไปแล้วผมก็ฝากช่องบ้างนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง
ครับผม
HereA นะครับเพื่อที่จะไม่ได้ให้พลาดคลิปดีๆและกับไอเดียดีๆแบบนี้นะครับในคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันครับ